ขอชมภายในนะครับนี่เป็นห้องรับแขกนะครับผมของจริงครับไฟโคตรตึงครับเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ครับหลายสีครับ โคตรตึงครับ นี่ครับโอ้โหของจริงครับผม ดูห้องนี้ครับของจริงครับโอ้โหมีห้องน้ำในตัวครับอันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะครับผมโคตรตึงครับ ผมเป็นลายใบไม้นะครับผมกระเบื้องแล้วก็เราปูให้สุดเพดานนะครับ นี่ไปห้องถัดไปครับ กลับมาที่ห้องรับแขกก่อน มาห้องนอนที่สองครับห้องนอนเล็กเมื่อกี้ห้องนอนใหญ่นี่สวิตช์ไฟนะครับ นี่เป็นไฟสองดวงให้ครับมาต่อมาครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ของจริงครับผมบอกเลยครับว่าของจริงอ่ะนี่ครับเป็นคนละลายนะครับผม เป็นตอนนี้เป็นลายดอกไม้นะ ใช่ไหมน้องเบส
ใช่ครับ
ของจริงครับผม อันนี้ครับเป็นห้องครัวครับอันนี้เป็นไฟหลังบ้านนะเห็นไหมครับ อันนี้เป็นไฟห้องครัวครับด้านบน นี่ครับเปลี่ยนสีได้ด้วยครับโคตรตึงนะครับเดี๋ยวเราจะ ใส่ซิงค์ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับใช่ไหมครับเบสของจริงครับผมกดไลค์ครับกดไลค์ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายกับปั้น